Let's start the journey.
Morning. What?
เริ่มวันด้วยเทศกาล วันนี้เป็นวันที่ 28 ของฤดูใบไม้ผลิ เทศกาลประกวดพืชผักประจำฤดูกาล ไหนดูหน่อยสิว่าเราพอจะมีพืชผักอะไรให้ประกวดได้บ้าง ขอส่องหน่อยนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย ปีที่แล้วชนะหรือเปล่าไม่รู้อะ สปริง น่าจะเป็นอันนี้นะเนี่ย วิอันนี้น่าจะเอาไปประกวดอะเวล10พอดีเลยอะ อันนี้ก็น่าจะได้นะวิเอาผักอันใหญ่ๆไปประกวดดีกว่า ดีไหม ทุกคนว่าดีไหมคะ ดี ทุกคนว่าดี งั้นเราก็เอาไปเลยละกัน สปริงหรอ แล้วก็มี อันนี้ก็น่าประกวด แต่ว่าเลเวล7ไม่เอาหรอก เมื่อกี้มันอะไรนะ Pink Turnip Pink Turnip เขา เลเวล10 แล้วก็เป็น Colossal Pink ด้วย อันใหญ่มาก แต่ว่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าใช่หรือเปล่า ว่าเป็นของประจำฤดูดีหรือเปล่า Pink Turnip โห ไม่มีเลย ไม่มีเลย เดี๋ยวนะ เช็คตรงนี้ได้ไหม น่าจะได้ น่าจะใช่ Pink Turnip Pink Melon Pink Turnip นี่ไง เวลา วิธีเช็คง่ายๆก็คือดูตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่เขาส่งออก ปะ เดี๋ยวไปเจอกันตอน
Morning. Hey.
11 โมงแล้วกัน Good morning วันนี้ฉันทำข้าวต้มนมมาให้
Here you go.
จุ๊บจุ๊บ เอาคืนไป
Wow, thank you.
Hello?
มาจ้า มาแข่งเทศกาลกันนะคะ วันนี้เราเตรียม มันเป็นหัวผักกาดสีชมพูเนาะ มันเป็นผลขนาดใหญ่ ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น Colossal Pink เอาอันนี้เลยละกัน นี่ใหญ่มาก เอาอันนี้แหละมาแข่ง เข้าร่วมเลย จะเอาอันนี้มาเข้าร่วมประกวดใช่ไหม ใช่ เอาละ มาตัดสินกันเถอะ เอาละ อันสุดท้ายเป็นของราชินี มาดูซิ เอ๊ะ อันนี้มันพืชประจำฤดูกาลนี่นา แต่ว่าคุณจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากแน่นอนในการปลูกมันใช่ไหม ก็ผมรู้สึกได้เลย น่าภูมิใจที่สุด เอาละได้เวลาอุทธรณ์อะไรสักอย่าง โอเค มา ตอบแบบมั่วๆ มาเริ่มกัน ฉันจะทำให้ดีที่สุด ไปเลย ฉันไม่สามารถบอกได้ ยกเว้นว่าฉันจะได้กินมัน ให้เขากิน หรือว่าจะให้ไม่ให้เขากิน หรือจะให้กินก็ได้ เอาไปเลยจ้า
What?
ฮะ โอ้ย มันเยี่ยมมาก
Oh my.
โอ้ไม่ อันนี้มาดูแบบว่าสุดยอดจังเลยเนาะ แล้วก็ไอ้นู่นนี่นั่น เดี๋ยวนะ Will feasting on a whole bushel of it keep me healthy คิดว่างั้นไหม มันจะทำให้สุขภาพดีหรือเปล่า มันจะช่วย You have medicine use it คุณพยาบาล คุณแนนซี่ก็มียาใช้มันสิคะ อันนี้ไม่น่าจะใช่ มันจะช่วยนะ ฉันมั่นใจ หรือว่าอันนี้ คุณจะป่วย ไม่เอา เอาอันนี้ เป็นคำตอบที่ดี มันคือผักไง มันก็ต้องดีอยู่แล้วเนาะ เธอปลูกมันได้ดีเลยนะเนี่ย มันจะต้องยากเลยใช่ไหม ใช่ I overcame it with love อันนี้ดีกว่า
Aha!
อ่าฮะ ฉันทำมันด้วยความรัก
Great!
เยี่ยมมากเลย เสร็จแล้ว เราว่านะ ไม่ต้องสปอย ได้ที่1แน่นอน อันดับที่3 โจนส์ โจนนะคะ ไม่ใช่จูน อันดับที่2 แอมเบอร์ ดีจังเลย แชมเปี้ยนของปีนี้ก็คือ JOONYU โอ้โห ได้ 470 คะแนนโหวต เย้ not bad
Congratulations! Congratulations!
You were very good.
ไปเรื่อยๆ น่าภูมิใจจังเลย เอาล่ะ อย่าลืมรับของขวัญกลับบ้านด้วยนะ เฮ้ย เสร็จแล้วเราก็ได้คืน ได้เอามา เอาคืนมา เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาคืนมา เอาคืนมา อันนี้กินเลยนะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ขาย อูด้งเอาไปทำอะไร
True.
โอ้ย เอามาก็กินไม่ได้อยู่ดี มันกินไม่ได้แล้วอะ เดี๋ยวนะ เหมือนในกระเป๋ามันจะมีของโปรดของใครหรือเปล่า มีค่ะ มีของลีออน เป็นปลาย่าง มา ปลาย่างเกลืออันนี้เอาไป
Good job. How did you know?
แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรไหม ไม่มีแล้วว่ะ เรากิน แอบกินไปแล้ว แอบกินไปแล้วอะ อูด้ง จบกันเทศกาลปีนี้เราคือผู้ชนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดู quest ตรงนี้ต่อเลยนะคะ เราคิดว่ามันไม่มีปลดอะหรือว่า ลองจะลองรับดูไหม เพราะว่าอันนี้ลองรับไปแล้วยังไม่เสร็จนะคะ ก็เหลือเพียงอันนี้อะ Make Arthur some turnip heaven อยู่ดีๆก็ให้มาทั้งที่ยังไม่ปลด เนาะ ลองดูซิเผื่อเขาจะแจก แน่ รับแล้วนะ เป็น quest มาจาก Arthur ฉันเคยได้ยินว่ามันจะมีหัวผักกาดในตำนานเป็นเมนูนะคะ รู้จักกันในชื่อ Turnip Heaven เป็นหัวผักกาดจากสวงสวรรค์ ฉันอยากจะเห็นมันด้วยตัวเองนะในชีวิต เธอจะต้องการนี่ไง Golden Turnip เพื่อที่จะทำมันด้วย แล้วก็ฉันก็ได้มา1อัน อ๋อ หลังจากที่ฉันพยายามอย่างมาก ดังนั้นได้โปรด ทำให้ฉันด้วยเถิด นี่ไง เราก็ว่าแล้ว ได้มาแล้ว เก็บเข้ากระเป๋าอย่างไว แม่จะส่องซะหน่อย จะส่องซะหน่อย ให้เราปลูก เราได้มาให้เราปลูกเสร็จแล้วเราก็เอาไปทำ Turnip Heaven ให้ Arthur โอเค ปลูกได้ดีในฤดูหนาวซะด้วย แล้วก็ให้มาอันเดียว เดี๋ยวไปปลูกเลยละกัน แต่ก่อนที่จะไปปลูกขออนุญาตนะคะ ไปทำยาก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราว่าที่ field ฤดูหนาวเรามีเครื่องทำยาอยู่แล้วเนาะ มีเครื่องผสมยาอยู่ เดี๋ยวไปที่แปลงนั้นเลยดีกว่า แปลงฤดูหนาว แต่รู้สึกมันจะเต็มแล้วแหละ เห็นไหม มันเต็มแล้วจริงๆด้วยอ่ะ แล้วเราจะเอาอะไรทิ้งดีอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าอันไหนมันใกล้จะโตหรือว่ายังไม่โตยังไง อันนี้ 40% Iron Leaf อันนี้ Hot Hot Fruit White Crystal Lamp Glass เอาอันนี้ทิ้งไปดีกว่า ไม่ได้ใช้ ทำไง ทุบทิ้งไม่ได้ ต้องใช้เคียว นี่แน่ ฉันจะปลูกนะคะ ฉันจะปลูกหัวผักกาดสีทอง เสร็จแล้วมันใช้เวลา 120 วันใช่ไหม ก็เท่ากับ 3 เดือนเลย แต่เราจะไม่รอถึง 3 เดือน เราจะทำยาเร่งโตให้เขา เอาเท่าที่ทำได้แล้วกัน Formula 4 ไปเลยดีไหมฮะ มันต้องอย่างนี้ เอาไปสักคูณ4เลย คูณ4เลยแล้วกัน ดูซิว่ามันจะเร่งอัตราได้เท่าไหร่ หมดพอดีด้วย ดอกไม้หมด เป็นดอกไม้ที่หายากมากเลยนะ ตอนนี้แปลงนี้นะคะ สำหรับนี่แปลงแค่นี้อ่ะ มัน speed อยู่ที่ 1 เท่า ถ้าเกิดว่าเราหว่าน Formula C ไป มันก็จะเป็น ขอส่อง 3 เท่า เฮ้ย 3 เท่าก็เยอะแล้วนะ แต่ไม่พอค่ะ 3 เท่าไม่พอนะคะ หว่านไปอีกค่ะ 5 เท่านะคะ ก็ยังไม่พอนะคะ หว่านไปอีกค่ะ ให้เสร็จภายในพรุ่งนี้เลยยิ่งดี 5 เท่า อุ้ยมันได้แค่ 5 เท่าอ่ะ มันได้แค่ 5 เท่า ไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวเอามาใส่อันนี้ละกัน นี่ ผักสีทอง เฮ้ แล้วก็ดูหน่อยสิ เป็น 3.6 เท่า อ่ะ โอเค พอได้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูผลนะคะ เวลาเขาโตแล้ว ลืมรดน้ำ รดน้ำแป๊บ โอเค เราอยากจะบอกว่าเราอยากจะไปจับบอส monster จังเลย ซึ่งตัวที่เราจะไปจับเนี่ยก็คือตัว Ambrosia นะคะ ผีเสื้อที่เขากิน amber เข้าไปอะ่ะ แล้วก็ผีเสื้อตัวนี้เนี่ยเขาชอบอะไรนะ Ultra Toy Herb เราปลูกไว้แล้วแหละ เดี๋ยวดูดูดิ ดูหน่อยอยู่ไหน เลยเลยเลย แต่ตอนนี้เนี่ยเราปลูกได้แค่ 7 อันเองอะ Ultra Toy Herb อะแต่อยากจับแล้วอะไป เอาไปเลยแล้วกันนะ เราจะไปจับ Ambrosia Boss Monster ตอนนี้ บ้านของเรา บ้านของน้องมอนซี มีแค่ประมาณ 2 ตัวเนาะ นี่ Monster Boss ที่เราจับมา มันจะมีแค่ Thunderbolt 1 ตัว มาจาก Water Rune แล้วก็ Marionetta ในดัน Obsidian Mansion เพราะฉะนั้นดันแรกเราจะต้องไปจับให้จงได้ เราจะต้องทำเหมือนกับที่เราไปจับม้า ก็คือว่า ถ้าเกิดจับไม่ติด เราก็จะรีเกมเข้าแล้วก็ออกใหม่ เราจะต้องใช้ Ultra Toy Herb อันนี้ให้คุ้มนะคะ save ก่อน ขอ save ก่อน ปะ ดูซิ เจออะไร เจอ บางทีมันจะสุ่มเป็นต้นไม้ บางทีก็จะสุ่มเป็นดักแด้เป็นดักแด้ เอาอะไรตีเบาๆก็พอ เอาฟาดห้ามตายนะ เฮ้ย ตายเลย ไม่เอาจี มันตีแรงเกินไป เดี๋ยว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  ไม่ได้การ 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 ไม่ได้การนะคะ เฮ้ย ไม่ได้สิ เราต้องรีเกมแล้วเข้าใหม่ ปิด เข้าใหม่ เข้าสิ กลับมาแล้วจ้า ลืมไปว่าอาวุธที่เรามีอยู่มันแรงเกินไป น้องมอนเขาเปราะบาง <laughs> เพราะว่ามันเป็นดันเวลแรกอะ่ะ เดี๋ยวขอทำอาวุธกากๆก่อน ทำไงดีนะ เฮ้ย ไม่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  เราจะเอาเครื่องไม้เครื่องมือธรรมดานี่แหละ เอาไปตีเขาดีกว่า ดีไหม คิดว่าดีไหม แล้วก็เอาเลเวลอะไรดี เดี๋ยวขอเรียงตาม ความ เฮ้ย นี่ เอา ที่มัน attack น้อยที่สุด น้อยที่สุด อันนี้ attack 2 แรงไป attack 3 อันนี้ก็แรงไป สงสัยจะเป็นเอาจอบไปละกันนะคะ ใช้จอบ แล้วก็ craft แบบนี้ใช่ไหม โอเค ไหน ไปลองดูซิ ไปลองดูซิ ปะ กลับไปที่เดิม ไปที่ Yokmir Forest เฮ้ย มีกองเฉย เฮ้ย ดีเลย ไม่ต้องซื้อ มา แล้วก็ save อีกหนึ่งที เนาะ มา ดูซิว่าจะเจอต้นไม้หรือว่าเจอดักแด้อุ๊ยวันนี้เจอดักแด้อีกแล้ว เดี๋ยวได้ผลหรือเปล่า จะได้ผลหรือไม่ อันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะ มีอันไหนเพิ่ม attack ถอดให้หมดเลย เฮ้ยถอดเดี๋ยวถอดให้หมดเลยค่ะ ถอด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 ให้หมดเลยแบบนี้ แล้วก็ใช้จอบกากๆในการขุด นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ต้องให้เขาแปลงร่างนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราจับตอนที่เขาเป็นดักแด้มันจับไม่ได้ แล้วก็ถูไถ อุ้ยอย่าตีแรงนะกี้ ตกใจนะรู้ไหม ตัวนี้ก็น่ารักนะเนี่ย ไปอยู่ด้วยกัน ไปอยู่กับม้า แล้วก็ไปอยู่กับตัวตลก โอเคเปล่า โอเค ไม่ใช่มันพูดนะ เราพูด โอเค ไปอยู่ด้วยกัน ไปอยู่ด้วยกัน ตัวนี้น่ารัก มีความเป็นแฟนตาซี นี่ skill ผีเสื้อ ช่างสวยงามเหลือเกิน เป็น boss monster ที่น่าจับที่สุดเลย สวยงาม อุ๊ยอุ๊ยพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว แล้วก็ทีนี้แหละ มาลุ้นกันภายใน7อัน มีอยู่แค่7อันนี้แหละ ติด เฮ้ย ติด ติด เฮ้ย ติดเลย ติดภายใน2อัน ดีใจมาก อันนี้น้องชื่อเบรสเหรอ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเราจำชื่อไม่ได้ เราคุ้นในชื่อ Ambrosia ได้กี่ตัว ได้6ตัว ก็ได้เท่าที่ได้แล้วกัน แอมบรอส แอมบรอส โอเค ชื่อนี้ก็ได้ ย่อๆ พออ่านรู้เรื่อง โอเค แล้วเราก็จับ boss monster อีกตัวหนึ่งสำเร็จนะคะ เป็น Ambrosia ในดัน Yokmir Forest นั่นเอง ตบมือให้หน่อย ปะ กลับแล้ว จบแค่นี้ เฮ้ย ยายา โอ้โห โอ้โห ทำโหด ทำโหด เดี๋ยวอันดับต่อไปจะพาไปเวลเนาะ เดี๋ยวพาไปหวดดันด้วยกัน ตอนนี้กลับบ้านไปก่อนนะ ปะ